ปลายปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสอง หลังจากออกพรรษา มีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ชื่อหลวงพ่อแคล้ว ฐานิสโร ท่านได้เดินธุดงค์จาริกปฏิบัติธรรมภาวนาไปตามลำพังเพียงรูปเดียว เส้นทางการเดินธุดงค์ของท่าน เริ่มต้นที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วมุ่งหน้าไปทางภาคใต้ ต่อมาวันหนึ่ง เมื่อเดินไปถึงหมู่บ้านเกาะยายฉิม ใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อตาหมื่นเห็ด อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านได้หยุดพักภาวนาอยู่ชายป่าใกล้ๆกับหมู่บ้าน เวลาประมาณหนึ่งนาฬิกาดึกสงัดอากาศเยือกเย็น ขณะที่ท่านกำลังนั่งภาวนาอยู่ในมุ้งกลด ดวงจิตตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์แห่งพระกรรมฐาน พลันก็บังเกิดนิมิตเป็นเสียงร้องไห้สะอื้นของหญิงคนหนึ่งดังแว่วมาว่า พระคุณเจ้า ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงลึกลับนั้นดังอยู่หลายครั้งหลายหน หลวงพ่อแคล้วจึงได้กำหนดจิตถามกลับไปว่า เสียงใคร ใครร้องไห้ให้ช่วย มีความทุกข์อะไรหรือ พระคุณเจ้า ดิฉันชื่อแดง บ้านอยู่ชายเขาห่างจากหมู่บ้านนี้ไปเล็กน้อย เมื่อปีที่แล้ว ดิฉันจัดงานบวชพระลูกชาย แต่เงินไม่พอ จึงได้ยืมเงินเพื่อนชื่อจันเป็นจำนวนห้าบาท พอเสร็จงานบวชแล้ว ดิฉันได้เกิดอาการเป็นลมหน้ามืด ฟูบล้มลง รู้สึกกลัวตาย และใจก็หวนคิดเป็นห่วงว่ายังไม่ได้ใช้หนี้เพื่อน ซึ่งติดค้างอยู่จำนวนห้าบาท ยังไม่ได้ชดใช้เขาเลย จะทำอย่างไรดี คิดแล้วก็เสียใจมาก ขณะที่กำลังคิดอยู่นั้น ก็พลันสิ้นใจ พอตายแล้ว รู้สึกคล้ายมีลมแรงพัดมาหอบเอาดิฉัน ลอยไปที่บ้านของเพื่อน ดิฉันเห็นมีห้องว่างๆอยู่ห้องหนึ่ง จึงได้เดินเข้าไป เอนตัวลงนอนด้วยความเหนื่อยอ่อน แล้วก็เผลอหลับไป ครั้นเมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมา พิจารณาดูก็รู้ว่าตัวเองได้ตายจากชาติมนุษย์เสียแล้ว และได้มาเกิดใหม่ในท้องของแม่วัวตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นวัวของนางจันนั่นเอง ดิฉันเสียใจมากต่อชะตากรรมที่เกิดขึ้น แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะร่างกายเปลี่ยนแปลงกลายเป็นลูกวัว จึงได้แต่เสียใจร้องไห้เจ้าค่ะ เมื่อคลอดออกมาจากท้องแม่วัว ก็ยังระลึกได้จดจำได้ทุกอย่าง ดิฉันวิ่งไปหานางจันพยายามจะพูดบอกให้รู้หลายครั้งแต่เขาก็ไม่รู้เรื่องวันหนึ่งพระลูกชายซึ่งบวชแล้วมาบิณฑบาตเดินผ่านมาดิฉันเห็นก็วิ่งเข้าไปหาบอกลูกว่า ลูกเอ๋ยลูกแม่นี่แม่นะลูกนี่แม่นะ แต่พระลูกชายก็ไม่รู้ไม่สนใจ เพราะเห็นดิฉันเป็นเพียงลูกวัวตัวน้อยตัวหนึ่งเท่านั้นด้วยเหตุนี้ดิฉันจึงต้องทนทุกข์อยู่ในร่างของลูกวัวเรื่อยมาและเฝ้าคิดหวังว่าอีกสักเมื่อไรหนอจะพ้นจากกรรมจะได้ไปเกิดเป็นคนแต่ก็ผิดหวังเพราะไม่มีใครรับรู้และช่วยดิฉันได้เลยจนกระทั่งวันนี้พระมาโปรดดิฉันนอนหลับและตื่นขึ้นตอนเที่ยงคืนมองมาได้แลเห็นพระธุดงค์รูปหนึ่งปักกลดอยู่ใต้ต้นไม้มีแสงสีแสงธรรมเป็นประกายเรืองรองดิฉันดีใจคิดว่าพระธุดงค์ท่านเป็นพระที่มีบุญท่านจะช่วยได้ดิฉันจึงได้วิ่งมาหาพระคุณเจ้าขาจงได้โปรดช่วยดิฉันด้วยดิฉันอยากใช้หนี้กรรมเมื่อใช้หนี้แล้วดิฉันจะหมดห่วงกังวลและพ้นจากแรงกรรมได้ไปเกิดเป็นคนเจ้าข้า เสียงหญิงลึกลับเล่าความเป็นไปที่น่าพิศวงน่าเวทนาดังแว่วมาในความมืดหลวงพ่อแคล้วฐานิสโรเมื่อรับรู้แล้วก็บังเกิดความสงสารจับใจท่านจึงได้กำหนดจิตพูดบอกไปว่า โยมแดงอาตมารู้แล้วสงสารเหลือเกินโยมจงอดทนรอคอยอีกหน่อยนะพรุ่งนี้เช้าอาตมาจะหาทางช่วยเหลือโยมให้ได้ขอให้โยมจงสบายใจเถอะ สิ้นคำพูดบอกของท่านพลันก็มีเสียงเคลื่อนไหวดังมาในหลังพุ่มไม้ห่างจากมุ้งกลดไปประมาณ ห้าถึงหก เมตร หลวงพ่อแคล้วจึงออกจากสมาธิหยิบไฟฉายส่องไปดูทางที่มาของเสียงเคลื่อนไหว ท่านได้เห็นลูกวัวน้อยอายุราวห้าเดือนตัวหนึ่งยืนจ้องมองท่านอยู่จากแสงไฟฉายท่านเห็นหยาดน้ำตาของมันไหลออกมาเป็นทางสะท้อนกับแสงไฟ ท่านจึงกล่าวบอกมันขึ้นอีกว่า โยมแดงอาตมาเห็นแล้วรู้แล้วจงกลับไปก่อนเถอะดึกมากแล้ว เจ้าวัวน้อยตัวนั้นรับรู้มันหมุนตัวกลับวิ่งลับหายไปในความมืด เมื่อมันกลับไปแล้วหลวงพ่อแคล้วนั่งเข้าที่ทำภาวนาอีกหนท่านใช้มโนมยิทธิกำหนดดูพระลูกชายของโยมแดง ก็ได้เห็นว่ายังคงบวชเป็นพระอยู่ในวัดไม่ไกลจากที่นี่ท่านยังไม่สึกและพรุ่งนี้เช้าจะออกบิณฑบาต เส้นทางการบิณฑบาตก็จะต้องผ่านบ้านของยายจันผู้เป็นเจ้าหนี้ พอเช้าตรู่วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อแคล้วจึงได้อุ้มบาตรเดินไปดักรอคอยตรงระหว่างทางท่านรออยู่ไม่นานก็ได้เห็นพระหนุ่มบวชใหม่กำลังเดินอุ้มบาตรมาตามลำพังเช่นกันท่านจึงได้ทักทายไต่ถามว่า สวัสดีท่านเอ๋ยแถวนี้พอจะไปบิณฑบาตได้ที่ไหนบ้าง พระภิกษุหนุ่มบวชใหม่รูปนั้นคือพระลูกชายของนางแดงผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นเองครั้นพอได้เห็นหลวงพ่อแคล้วบุญก็ดลใจให้มีความเคารพศรัทธาขึ้นมาโดยพลันพระภิกษุใหม่หยุดเดินหันมาถามว่า สวัสดีครับหลวงพ่อหลวงพ่อเดินธุดงค์มาเหรอครับ ใช่แล้วหลวงพ่อเดินธุดงค์มา หลวงพ่อแคล้วตอบ ถ้าอย่างนั้นไปกับผมเถอะครับผมรู้เส้นทางวัดของผมอยู่ในหมู่บ้านนี้นิมนต์ไปด้วยกันครับ พระใหม่มีน้ำใจเชิญชวน หลวงพ่อแคล้วจึงอุ้มบาตรเดินตามหลังแต่พระหนุ่มรูปนั้นพูดบอกว่า นิมนต์หลวงพ่อเดินหน้าเถอะครับผมพรรษาน้อยกว่าเพิ่งบวชขอเดินตามหลังท่านส่วนเส้นทางเดี๋ยวผมจะคอยบอกเองครับ เดินกันไปได้พักหนึ่งครั้นพอใกล้จะถึงบ้านยายจัน หลวงพ่อแคล้วก็สำรวมจิตอธิษฐานเพ่งส่งเข้าไปถึงนางลูกวัวตัวน้อยนั้นว่า โยมแดงเอ้ยจงออกมาหาพระลูกชายของโยมเถอะหลวงพ่อมาช่วยแล้วนะ สิ้นคำอธิษฐานครู่ต่อมาก็มีลูกวัวตัวน้อยสีแดงตัวหนึ่งวิ่งเล็ดลอดออกมาจากคอกวัวของยายจันมันวิ่งร้องไห้น้ำตาไหลพรากปากก็ร่ำร้องว่าหมอ หมอ หมอ ตรงเข้ามาหาพระภิกษุหนุ่มพยายามเอาจมูกดุนดุนจีวรของท่านด้วยท่าทางดีอกดีใจอย่างเหลือล้น แต่พระภิกษุหนุ่มท่านไม่รู้ว่าลูกวัวน้อยตัวนั้นคือมารดาผู้ให้กำเนิดของตน ท่านจึงพยายามหลบหลีกด้วยความวุ่นวายใจ ชาวบ้านหลายคนซึ่งยืนรอใส่บาตรครั้นได้เห็นจึงพากันร้องบอกยายจันว่า ยายจันยายจัน วัวน้อยของแกวิ่งมากวนพระเนี่ยมาจับมันไปทีแล้ว เร็วๆเข้า ยายจันซึ่งกำลังถือขันข้าวและกับข้าวจะมาใส่บาตรด้วยเช่นกันพอเห็นว่าลูกวัวน้อยของตนไปกวนพระจึงได้ร้องไล่ว่า ไปไปนะอีแดงพระท่านมาบิณฑบาตมึงจะมากวนท่านทำไม ไปกลับเข้าคอกไปเดี๋ยวจะเป็นบาปนะ หลวงพ่อแคล้วได้ยินก็นึกประหลาดใจว่ายายจันผู้นี้ก็ช่างบังเอิญนักที่ตั้งชื่อลูกวัวน้อยว่านางแดงเหมือนชื่อเพื่อนของตนที่ตายจากไปฝ่ายนางวัวน้อยแม้จะถูกยายจันร้องขับไล่ให้เข้าคอกสักเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมไปยังคงวิ่งวนเวียนจะเอาหัวเอาจมูกมาดุลจีวรพระลูกชายอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งมีเด็กชายในบ้านคนหนึ่งออกมาช่วยจับช่วยจูงลูกวัวน้อยจึงต้องจำใจเดินตามไปแต่ปากก็ยังคงร้องไห้มอ มอ และพยายามจะขัดขืนเหลียวกลับมามองดูพระลูกชายอย่างอาลัยอาวรณ์ สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านที่รอใส่บาตรและเห็นเหตุการณ์ไปตามๆกัน ครั้นพอบิณฑบาตไปจนสุดทางแล้วก็พากันเดินกลับก่อนจะแยกจากกันหลวงพ่อแคล้วฐานิสโรได้บอกกับพระภิกษุรูปนั้นว่า นี่ท่านหากกลับถึงวัดแล้วฉันข้าวแล้วให้ท่านมาหาผมหน่อยนะ ผมมีเรื่องสำคัญจะคุยด้วย เรื่องอะไรครับหลวงพ่อครับบอกตรงนี้เลยได้ไหมครับ ไม่ได้หรอกเรื่องมันยาวแต่ขอรับรองว่าเป็นเรื่องสำคัญมากท่านฉันข้าวแล้วจงรีบมาผมจะคอยอยู่ใต้โคนไม้ต้นโน้น หลวงพ่อแคล้วชี้ให้ดูสถานที่กางกลดของท่านแล้วเดินแยกไปเพื่อฉันภัตตาหารเช้า เวลาผ่านไปจนถึงเก้านาฬิกาเศษพระภิกษุรูปนั้นได้มาหาตามที่นัดหมายและเอ่ยถามว่า หลวงพ่อครับท่านมีเรื่องสำคัญอะไรจะบอกผมเหรอครับ หลวงพ่อแคล้วยังไม่ตอบท่านย้อนถามว่า นี่ท่านเอ้ยเมื่อเช้านี้ตอนที่กำลังรับบิณฑบาตอยู่หน้าบ้านโยมจันทร์มีวัวน้อยตัวหนึ่งวิ่งเข้ามามันพยายามเอาจมูกดุลจีวรของท่านท่านมีความรู้สึกอย่างไร เออผมผมก็แปลกใจมากครับหลวงพ่อว่าทำไมมันจึงทำอย่างนั้นมันร้องไห้น้ำตาไหลร้องมอมอเหมือนกำลังเสียใจอะไรสักอย่างหนึ่งผมเคยเจอมันหลายครั้งแล้วครับลูกวัวตัวนี้ทุกครั้งที่เจอกันมันก็จะแสดงอาการอย่างนี้เสมอครับ พระภิกษุซึ่งบวชใหม่รูปนั้นตอบ นี่ท่านเอ๋ยหากผมจะบอกบางสิ่งบางอย่างให้ท่านได้รู้ท่านจะเชื่อไหม หลวงพ่อแคล้วถามพลางจ้องหน้าพระหนุ่มด้วยความเมตตาพระหนุ่มก็ตอบว่า เชื่อครับหลวงพ่อผมศรัทธาในความเป็นพระธุดงค์ของหลวงพ่อมากครับเมื่อแรกที่ได้เห็นผมก็เลื่อมใสหลวงพ่อทันทีท่านบอกมาเถอะครับ หลวงพ่อแคล้วจึงได้เล่าว่า ท่านเอ๋ยเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนตีหนึ่งผมได้ยินลูกวัวน้อยตัวหนึ่งมันมาบอกผมด้วยภาษาใจมันบอกว่ามันชื่อแดงเคยเป็นคนผู้หญิงอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้เมื่อก่อนเข้าพรรษาปีที่แล้วได้จัดงานบวชพระลูกชายแต่เงินไม่พอขาดไปห้าบาทจึงได้ขอยืมเพื่อนสนิทที่ชื่อยายจันถวายพระไปก่อนครั้นบวชลูกชายเสร็จได้ไม่นานจู่ๆก็ตายด้วยโรคลมปัจจุบันก่อนจะสิ้นใจหวนคิดกังวลว่ายังไม่ได้ใช้หนี้คิดแล้วก็เสียใจดังนั้นเมื่อตายแล้วจึงมาเกิดเป็นลูกวัวที่คอกของยายจันลูกวัวตัวนั้นมันขอร้องให้ผมช่วยเหลือมันอยากใช้หนี้กรรมจะได้พ้นจากชาติวัวผมก็รับปากว่าจะช่วยท่านเอ๋ยเรื่องราวเป็นอย่างนี้แหละผมจึงไปยืนรอท่านในตอนเช้า พอไปถึงหน้าบ้านยายจันผมได้อธิษฐานจิตให้ลูกวัวตัวนั้นวิ่งออกมาหาท่านซึ่งเคยเป็นลูกชายของมันตามที่ท่านเห็นนั่นละ สิ้นคำบอกเล่าของหลวงพ่อแคล้วพระภิกษุหนุ่มชาวบ้านเกาะยายฉิมก็ถึงกับตะลึงนิ่งอึ้งอุทานอยู่ในใจว่า คุณพระช่วยแม่เรามาเกิดเป็นลูกวัวหรือนี่โอ้ หลวงพ่อพระธุดงค์รูปนี้เราไม่เคยพบไม่เคยเห็นกันมาก่อนแต่ท่านรู้เรื่องราวอดีตชีวิตของแม่เราได้ท่านต้องเป็นพระธุดงค์ผู้ทรงฌานทรงคุณธรรมอย่างแน่นอนโธ่เอ๋ยแม่แม่จ๋าลูกก็นึกสงสัยอยู่ว่าทำไมตอนเจอกันหลายๆหนก่อนหน้านี้ทำไมลูกวัวตัวนั้นจึงต้องวิ่งน้ำตาไหลเข้ามาหาเสมอ โธ่แม่จ๋าแม่ของลูก พระภิกษุหนุ่มคิดแล้วแน่ใจแล้วก็ร้องไห้สะอื้นด้วยความสงสารมารดาผู้บังเกิดเกล้าของตนอย่างสุดหัวใจ หลวงพ่อแคล้วจึงได้ปลอบโยนว่า ท่านเอ้ยหยุดร้องไห้เถอะจงหาทางช่วยเหลือโยมแม่ของท่านให้พ้นจากความทุกข์กันเถิด ทำอย่างไรครับหลวงพ่อบอกมาเถอะผมจะทำตามคำแนะนำของหลวงพ่อทุกอย่างครับ พระภิกษุหนุ่มเอาผ้าจีวรเช็ดน้ำตาพูดวิงวอนขอคำแนะนำ หลวงพ่อแคล้วจึงแนะนำว่า ท่านจงรีบไปตามยายจันมาพบผมที่นี่หากยายจันมาผมช่วยโยมแม่ของท่านได้แน่ พระภิกษุหนุ่มมีท่าทางดีอกดีใจรีบไปทันทีพักเดียวเท่านั้นก็กลับมาพร้อมด้วยยายจัน หลวงพ่อแคล้วได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟังยายจันครั้นพอได้ฟังก็ถึงกับร้องไห้สะอื้นพลางพูดด้วยความเสียใจว่า โธ่แดงเอ้ยแดงเพื่อนรักแค่เงินเพียงห้าบาททำไมแกต้องเก็บเอาไปคิดมากจนต้องมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยเล่าโธ่เอ๋ยไม่น่าเลยไม่น่าเลย แล้วยายจันก็พูดเล่าเรื่องราวในวันนั้นให้หลวงพ่อแคล้วและพระลูกชายของนางแดงฟังว่า ท่านเอ๋ยนางแดงเพื่อนของฉันมันเป็นคนดีมันกับฉันรักกันมาแต่เล็กแต่น้อยตอนบวชลูกชายของมันเมื่อปีกลายฉันก็ไปช่วยงานตลอดทั้งสองวันวันสุดท้ายตอนทำพิธีบวชในพระอุโบสถฉันก็อยู่ด้วย วันนั้นมีพระอันดับมาเพิ่มหนึ่งรูปเกินจากจำนวนที่นิมนต์ไว้ทำให้เงินที่ใส่ซองเตรียมไว้ไม่พอ ขาดไปหนึ่งซองนางแดงจึงกระซิบถามฉันว่าจันจันมีเงินห้าบาทไหมขอยืมถวายพระก่อนซองไม่พอซองหนึ่งฉันก็ไม่ได้คิดอะไรล้วงเงินในกระเป๋าส่งให้ด้วยความเต็มใจนางแดงก็นำไปถวายพระและหลังจากเสร็จงานบวชแล้วฉันก็เดินทางไปอยู่ต่างจังหวัดเพื่อช่วยลูกสาวคนโตเลี้ยงลูกนานหลายเดือนเมื่อกลับมาจึงได้รู้ว่านางแดงมันเป็นลมตายเสียแล้วโธ่แดงเอ๋ยแดงเราเป็นเพื่อนกันมาแต่เล็กแต่น้อยเงินแค่ห้าบาทฉันไม่หวงแกหรอกฉันเต็มใจถือว่าได้ร่วมทำบุญกับแก แกไม่น่าคิดมากเลย ยายจันคร่ำครวญเสียอกเสียใจในชะตากรรมของเพื่อนพระลูกชายของนางแดงก็ร้องไห้ไม่ยอมหยุดเช่นเดียวกัน หลวงพ่อแคล้วเห็นแล้วก็แสนจะสลดสังเวชท่านจึงได้แนะแนวทางให้ว่า โยมจันฟังอาตมานะหากโยมไม่คิดจะเอาเงินห้าบาทนั้นคืนและอยากจะช่วยให้โยมแดงพ้นทุกข์แล้วก็กลางดึกคืนนี้โยมจงไปจุดธูปสามสิบหกดอกเอาไปปักลงดินต่อหน้าลูกวัวแล้วพูดบอกมันว่า แดงเอ้ยฉันอโหสิกรรมฉันไม่คิดเอาเงินคืนฉันขอทำบุญร่วมกับแกนะจงหมดเวรหมดกรรมต่อกันนับแต่บัดนี้จงไปเกิดในที่ดีๆที่ที่มีความสุขความเจริญเถอะไม่ต้องมาอยู่รับใช้ฉันหรอกอีกอย่างหนึ่งบุญกุศลใดๆที่ฉันทำมาแต่อดีตจนปัจจุบันขอให้แกจงมีส่วนในบุญด้วย ยายจันครั้นพอได้รับฟังก็ประนมมือก้มกราบหลวงพ่อแคล้วแล้วกลับบ้านไปทำตามคำแนะนำทุกประการส่วนวัวน้อยตัวนั้นก็จูงไปไว้ที่วัดให้อยู่ใกล้ๆกับพระลูกชาย หลวงพ่อแคล้วฐานิสโรเมื่อแนะนำช่วยเหลือดวงวิญญาณทุกข์ดวงวิญญาณห่วงของยายแดงได้แล้วท่านก็แบกกลดสะพายบาทเดินธุดงค์จาริกจากไป และหลังจากนั้นอีกประมาณสิบห้าวันนางลูกวัวน้อยตัวนั้นก็เกิดเจ็บป่วยอย่างกระทันหันโดยมีพระลูกชายคอยดูแลด้วยความรักความอาลัยจนกระทั่งมันสิ้นใจอย่างสงบต่อหน้าของพระลูกชายเป็นอันจบสิ้นเวรกรรมในชาติภพของดิรัจฉานได้ไปเกิดใหม่ในภพที่ดีตามแรงบุญของตนต่อไป ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลายเอ่ยเมื่อฟังเรื่องวิญญาณห่วงของยายแดงจบแล้วขอให้ท่านทั้งหลายจงใคร่ครวญดูเถิดเหมือนกับคำกล่าวที่ว่าเมื่อดูหนังดูละครแล้วจงย้อนดูตัว จงอย่าเผลอไผลมีชะตากรรมดังเช่นยายแดงนั้นเลยหากมีหนี้สินพอจะใช้คืนเขาได้ก็จงรีบขวนขวายใช้เขาไปเสียจงอย่าให้มีหนี้สินผูกพันไปถึงภพหน้า อาสันเนกตังอาสนะนังการกระทำที่ดีหรือไม่ดีที่นึกได้ในเวลาใกล้จะตายชื่อว่าอาสันนกรรม เป็นกรรมที่มีพลังแรงสามารถให้ผลเป็นที่สองรองจากครุกรรมนั่นทีเดียว อาสันนกรรมนี้แบ่งเป็นสองประการคือหนึ่งอาสันนกรรมฝ่ายกุศลหรือบุญ สองอาสันนกรรมฝ่ายอกุศลหรือบาปหากบุคคลใดทำบุญไว้ก่อนจะตายแล้วนึกถึงบุญขึ้นมาได้จิตใจก็จะบังเกิดความชุ่มชื่นเบิกบานยินดีเมื่อดับจิตสิ้นใจตายขณะนึกถึงบุญก็จะได้ไปเกิดในสุคติภูมิคือมนุษย์และเทวดามีความสุขความเจริญในสัมปรายภพคือภพเบื้องหน้าดังพุทธภาษิตที่ว่าจิตเต อสังกิลิเถ สุขติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองมีความผ่องใสแล้ว สุคติเป็นอันหวังได้ แต่ในทางกลับกัน หากบุคคลใดก่อนจะตายลืมนึกถึงบุญ ไปหวนคิดถึงบาปอกุศล จิตใจก็จะเกิดความเศร้าหมองหม่นหมองเป็นทุกข์ เมื่อดับจิตสิ้นใจตาย ขณะนึกถึงบาปก็จะได้ไปบังเกิดในอบายภูมิ อันเป็นแดนทุกข์ คือนรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉาน ดังพุทธภาษิตที่ว่า จิตเต สังกิลิเถ ทุกขติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้ว ทุกขติย่อมเป็นที่หวังของบุคคลผู้นั้นอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังที่รักทั้งหลาย เพื่อความไม่ประมาท ขอให้เราทั้งหลาย จงเตรียมตัวเตรียมใจของเราให้ดีเถิด เตรียมตัวด้วยการหมั่นทำความดี ทางกาย วาจาใจ จะทำจะพูดจะคิดอะไร ก็จงใช้สติปัญญาไตร่ตรองเสียก่อน หากเห็นว่าเป็นบาปเป็นอกุศลจะเกิดโทษ เราก็ละเว้นเสีย หันมาสร้างสมแต่กุศลคุณความดี คือทาน ศีล ภาวนา เสมอเสมอ ทำบ่อยๆให้เคยชิน ยืน เดิน นั่ง นอน ก็หมั่นภาวนา พุทโธ พุทโธ เสมอเสมอ เป็นการฝึกสติให้คุ้นเคยกับบุญคือความดีตลอดเวลา เมื่อวันสุดท้ายแห่งชีวิตมาถึง เราจะได้ไปดี ไปสู่สุคติ ไม่ต้องไปทนทุกข์รับกรรม เหมือนอย่างวิญญาณห่วงของยายแดง อภิทเรทะกัลยาเน ปาปาจิตตังนิวารเย บุคคลควรรีบเร่งทำบุญ ควรห้ามจิตจากบาป สุโข ปุญญัสสะอุจจโย เพราะการหมั่นสั่งสมบุญ นำสุขมาให้